สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาทำเมนูของหวานคลายร้อนกันจ้า หน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ต้องหาอะไรทานเย็นๆนะคะ จะได้ชื่นใจนะคะ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้นะจ๊ะเป็นเมนูแตงไทยลอดช่องนะคะ สาคูนะคะ น้ำกะทิอร่อยๆจ้า เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างคะวัตถุดิบของเรามีแตงไทยนะคะ สุกนะคะ สุกงอมเลยนะจ๊ะ1ลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาคูเม็ดใหญ่ผสมกับลอดช่องนะคะ เกลือติดปลายช้อนนิดหน่อยนะคะ เราจะไว้ใส่ในน้ำกะทิของเราจะได้ตัดหวานๆนิดนึงนะคะ หวานๆเค็มๆปลาแรมๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวจ้ะนะคะ แล้วก็กะทิขวดค่ะนะคะ วัตถุดิบนะคะคลายร้อนของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้ละจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาปอกนะคะ แตงไทยของเราก่อนจ้า เดี๋ยวมาลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นนะจ๊ะใส่น้ำกะทิลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะน้ำตาลมะพร้าวจ้า เติมนะคะน้ำกะทิลงอีกสักนิดหน่อยจ้า ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะหอมดีจ้ะนะจ๊ะ แล้วมันก็ไม่หวานมากจ้ะนะจ๊ะ หวานนิดๆนะคะแล้วก็หอมจ้ะนะจ๊ะ เราจะนะคะคนนะคะแล้วให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายกับน้ำกะทิให้ดีก่อนจ้ะนะจ๊ะ หลังจากนะคะ น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายดีแล้วนะคะเติมเกลือลงไปจ้านะคะ ให้ออกแปร่มแปร่มหวานหวานนะคะหวานหวานเค็มนิดๆนะคะ โอเคจ้าเรียบร้อยค่ะอร่อยมากๆเลยจ้ะปิดแก๊สจ้ะ โอเคจ้าน้ำกะทิของเราเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปลงมือทำนะคะ ของหวานคลายร้อนกันเลยจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวเราจะ ใส่นะคะ ลอดช่องนะคะแล้วก็สาคูเม็ดใหญ่ก่อนจ้า ตามด้วยนะคะแตงไทยจ้า จากนั้นนะจ๊ะใส่นะคะ น้ำแข็งนะคะ ลงไปนะจ๊ะจะได้เย็นๆนะคะ เรียบร้อยจ้า ลอดช่องนะคะ แตงไทยนะคะ สาคูน้ำกะทิอร่อยอร่อยจ้าเอาของหวานคลายร้อนนะคะเหมาะสำหรับหน้าร้อนจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า นี้ต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะจ๊ะก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ